ขึ้นมานะคะ ท่านผู้ชมเนาะมาว่าจะกราบหลวงปู่สวงนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ดูเนาะใครจุดธูปแบบนี้เนาะ ธูปแปลกมากเลยอะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม คือไม่หักนะคะ แสดงว่าจุด5ดอกหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตด้วยค่ะ เดี๋ยวยกมาฝั่งนี้ก่อนนะคะ จุด5ดอกนะคะ ตรงนี้ FC ดูนะคะ ดับไปนานแล้วอะ ดับไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าธูปมันไม่หัก เป็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม จะเป็น0 09 06หรือเปล่าเนาะ ธูปดอกเดียวนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ตวัดหากันเนาะ โอ้แปลกมากเลยนะคะ FC เห็นเป็นตัวไหนนะคะ ก็ บอก แอดมินด้วยนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะ ทางแฟนช่องแล้วก็แฟนเพจนะคะ มณี channel แล้วก็ ทางช่อง YouTube นะคะ สวยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ทีมงานของเราอาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่าเขามาก่อนเนาะแอดมินมาทีหลัง เดี๋ยวให้ดูหลายมุมลุม ให้ดูหลายๆมุมนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย สวยมากเลย เนี่ยพอมาดูอย่างนี้เป็นเลข6ด้วยนี่ ขออนุญาตเด้อหลวงปู่ หลวงปู่ให้ลูกหลานเห็นแบบนี้เนาะ ตีแปลว่ายังไงเนาะแบบนี้เนาะ69ด้วยหรือเปล่าเนาะ ธูปดอกเดียวนะ แต่ว่าม้วนม้วนม้วนมาเป็นแบบนี้ ม้วนมาเป็นตัวเลขนะคะ FC กระถางธูปนะคะที่ มีคนมาจุดเมื่อกี้เนาะรถคันสีแดงนะคะ สวยนะคะท่านผู้ชม FC นะดูชมแล้วนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็ คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ มืออาจจะไม่นิ่งนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่า ไม้กันสั่นนะยังไม่ได้เอามาเนาะ อยู่ในรถนะคะ เป็นเลขสวยนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะพอแอดมินขึ้นมาปุ๊บมองเห็นปั๊บเลยนะคะ แสดงว่าปู่ให้ตีเอานะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าตีได้ก็จะได้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าปู่ก็ไม่ได้ให้ หรือว่าบอกเป็นตัวเลขนะคะ ส่วนมากหลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเดินดิน เทวดาเล่นดิน ท่านก็จะให้กับ ปริศนาธรรมนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินขอ เสี่ยงเซียมซีก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เสี่ยงเซียมซีแล้วก็ขอโชคลาภให้กับFC เนาะ ค่ะสาธุเด้อปู่นะคะ ลูกหลาน มาทุกงวดนะคะ มาทุกงวดมากราบไหว้หลวงปู่ขอพรแล้วก็มา ถ่ายทำนะคะหลวงปู่นะคะเผยแพร่นะคะ ให้กับ ทั่วโลกได้เห็นนะคะ แล้วก็ลูกหลานก็จะขอหลวงปู่นะคะ ด้วยการเสี่ยงเซียมซี ขอให้ปู่นะคะดึงนะคะตัวเลขนะคะนำโชค นะคะให้กับลูกหลานนะคะ แล้วก็ฝาก FC นะคะทางช่องมณี channel นะคะทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะ ตัวไหนถูกตัวไหนออกก็ให้ปู่นะดึงออกมาเลยนะคะ ตกมาแล้วนะคะใบเดียว โอ้ด้ามเดียวใบเดียว ตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะ มืดนะ FC เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอ stop ก่อนเด้อ แปลกนะคะเนี่ยดูยากมากเลยมันเป็นเลขอะไรเนาะ เนี่ยมาเห็นอย่างนี้นะมัน76หรือเปล่า FC ว่าไหมคะนี่เหมือน76เนาะ ถ้าดูอย่างนี้เหมือน76นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหมุนนะคะหมุน อ๋อ12นะคะ ถ้าดูฝั่งนี้เป็น12 12นะคะ12 72ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ถ้าดูกลับข้างอย่างเงี้ย มันจะเป็น76สรุปแล้วก็คือฝั่งนี้นะคะ ท่านผู้ชม12นะคะ ปู่ดึงนะคะ มาไม้หนึ่งนะคะ ให้ตัวเลขนำโชคตัวเลขเด็ด12นะคะ ต่องวดนะคะ งวดประจำวันที่1 ธันวา 2568นะคะท่านผู้ชม ค่ะก็ตั้งแต่แรกๆแอดมินก็จะไม่ทิ้งหลวงปู่ไปไหนนะคะท่านผู้ชมเนาะก็คือ รู้จักหลวงปู่ครั้งแรกนะคะก็ได้มาถ่ายทำนะคะ แล้วก็ลงช่องของตัวเองเป็นครั้งแรกด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะคือยอดวิวได้ตรงนี้นะหลวงปู่ช่วยนะคะ แอดมินก็มานั่งนะคะแล้วก็อธิษฐานบอกหลวงปู่นะคะตั้งแต่ทำช่องใหม่ๆนะคะท่านผู้ชม หลวงปู่ให้เต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะได้ยอดวิวนะคะ ช่องใหม่ๆเลยนะคะทั้งที่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ หลวงปู่ช่วยนะคะแล้วก็จากนั้นมาก็ปู่ก็ช่วยตลอดมานะคะ โชคลาภอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ได้จากการงานนะคะ แต่ว่าโชคลาภก็เริ่มจะมาแล้วนะคะจะสิ้นปีแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็ถูกมา2งวดติดแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะแอดมินก็ได้ตัวเลขมาอยู่854นะคะท่านผู้ชมแต่ แอดมินเล่นก็ไม่ตัดนะคะเป็น4554นะคะไปชอบ88เยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยไม่ได้ตัดก็ถือว่าเข้านะคะสำหรับแนวทางของ มณี channel นะคะก็บอก หลายๆคนอยู่เนาะว่า ได้ตัวเด็ดนะคะ854นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่แอดมินก็ไม่ได้ตัดเล่นเอานะคะท่านผู้ชม ค่ะ ก็ถือว่าหลวงปู่ให้อยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ตัวเลขมาแต่ว่าเราไม่เสี่ยงนะคะไม่ซื้อก็ถือว่าเราไม่มีดวงเนาะปู่ให้อยู่นะคะท่านผู้ชม ให้ยังไงก็คือให้เรามองเห็นอย่างงุ้นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะคะเซนส์ไม่เหมือนกันนะคะอย่างแอดมินมณีเนาะ ชอบมีเซนส์มีเซนส์อยู่นะคะ เป็นบางครั้งนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ